สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ว มามามื้อนี้ เห็นไหมนี่คืออะไร ป่นปลาทูน่าในกระป๋องนะคะเนาะ แล้วก็มีแครอท บรอกโคลี แล้วก็ผักกาดขาวบ้านเรา แล้วก็มีกระเจี๊ยบนะคะ คือจะกินมื้อนี้เนาะ ไปร้านไทยมาก็ไปได้กระเจี๊ยบมาค่ะ นี่แหละค่ะ เห็นบ่ มากินนำกันเลย บ่ได้พากินคือเก่าเด้อค่ะเด้อ แต่กะสิพาซิมนะจ๊ะ นี่ค่ะ เห็นไหม น่าทานไหมคะคุณ ติ๊กใส่พริกผงนะ ติ๊กไม่ใส่พริกสดเนาะ อร่อยมากค่ะ เห็นไหมคะ มาเป็นคลิปสั้นก่อนนะ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ วันอาทิตย์หรือวันจันทร์ น่าจะเป็นคลิปยาว วันนี้ถ่ายวันเสาร์นะคะ บ่สะดวกนะคะเนาะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ มาค่ะ มากินนำกันเนาะ เดี๋ยวติ๊กจะชิมให้เบิ่งนะ
มาค่ะ เห็นลูกกระเจี๊ยบบ่ มา จิ้มป่นลงไปค่ะ จิ้มป่นลงไปนะ นี่ค่ะ มันจะเหนียวๆ เนาะ ค่ะ เบิ่งทรงผม อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วย แล้วมาเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ขอตัวทานป่นปลาทู บายบาย